วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twin Guiding Light of the Soul นะคะ พบกับพี่หมอฝนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่ก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่กัน พี่หมอฝนก็ขออนุญาตครูลูกครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self พลังงานเบื้องบน พลังงานจักรวาล พลังงานจากซอสของทุกๆท่านรวมทั้งของตัวพี่หมอฝนเองด้วยนะคะก็ขอให้ทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแรนดอมวันนี้ ได้มารับสารจากเบื้องบนสารดีๆ สารที่จักรวาลต้องการส่งถึงให้กับทุกๆคนนะคะ และสำหรับการอ่านไพ่ครั้งนี้ของพี่หมอฝนถ้ามันมีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าไปลบหลู่คุณของใครเกิดความขัดใจนะคะ พี่หมอฝนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย พี่หมอฝนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ทุกคนหรือว่าทุกๆพลังงาน ได้เกิดสภาวะที่ไม่ดีนะคะ พี่หมอฝนต้องการมาอ่านไพ่เพื่อส่งต่อพลังงานดีๆเนาะ ก็ พี่หมอฝนขอให้พลังงานของครูลูกครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self พลังงานเบื้องบนพลังงานจักรวาลพลังงานจากซอสของทุกๆท่าน รวมทั้งของพี่หมอฝนได้มาเป็นแสงนำทาง ได้มา guideline ได้มาชี้แนะผ่านทางหน้าไพ่ของ พี่หมอฝนที่จะเปิดในครั้งนี้นะคะ พี่หมอฝนขออนุญาต เป็นคนรับสารและเป็นคนส่งสาร ส่งต่อสิ่งดีๆ ส่งต่อพลังงานดีๆ ผ่านทางหน้าไพ่ให้กับทุกคนในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่หมอฝนขออนุญาตสับไพ่และเปิดไพ่ค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกๆท่านด้วยค่ะ อ่า พี่หมอฝนสับไพ่เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่หมอฝนขอเปิด ไพ่ไปเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าจักรวาลเบื้องบนต้องการนำทางอะไรให้กับคุณ ต้องการบอกเรื่องราวอะไร และเป็นพลังงานของใครที่ผ่านเข้ามาในแรนดอมวันนี้นะคะ อ่า โอเค อืม โอเค เป็นพลังงานของคนที่ อ่า มีความสามารถ อืม เป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เป็นคนที่ มีพรสวรรค์เฉพาะติดตัวมา เป็นคนที่ ทำ เล็กน้อยแต่ได้สิ่งใหญ่ๆเข้ามาในชีวิต เป็นคนที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากก็ได้รับสิ่งที่ดีๆแล้ว เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นบุญกุศล มันเป็นความสามารถ มันเป็นพรสวรรค์ที่มันติดตัวคุณมาแหละ คุณเลยทำมันได้ง่ายกว่าคนอื่น คุณเลยทำมันสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่น มันเลยดูเหมือนว่าทำไมคุณทำนิดเดียวคุณได้ผลลัพธ์มาก แต่มันไม่ใช่หรอกค่ะ มันเป็นสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ของคุณ คำว่าพรสวรรค์คืออะไร พรสวรรค์หมายถึงสิ่งที่คุณทำซ้ำๆๆๆมาในอดีตชาติเนาะ ซ้ำจนมันเป็นพรสวรรค์ของคุณเลย มันเลยทำให้ดูเหมือนว่าคุณได้เปรียบคนอื่นในชาตินี้ แต่มันไม่ใช่หรอกค่ะ คุณทำมันมาเยอะและ คุณทำมันมาเยอะ จนคุณได้รับผลของมัน จนคุณได้ ต้องมาใช้ผลที่คุณได้ทำไว้จน จน เหมือนกับว่ามันเป็นพรสวรรค์ของคุณนั่นเองนะคะ ก็พี่หมอฝนเห็นถึงคนที่ มีความสามารถ ทางด้านพลังงานจิต มีความสามารถทางการ เรียนรู้ภายในของตนเอง การเรียนรู้มิติต่างๆ การ ได้รับสัมผัสคนที่มีเซนส์มีญาณนะคะ นั่นแหละ เนี่ย คนที่มีเซนส์มีญาณนั่นแหละคือพรสวรรค์ของคุณเลย มันเป็นพรสวรรค์ที่คุณได้รับมา มันเป็นพรสวรรค์ที่คุณ ได้มา มัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ อ่า แล้วก็เป็นคนที่ อ่า ถึงจะมีพรสวรรค์ มันไม่ได้มาได้สิ่งนั้นมา แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของ ยังอยู่ในช่วงของคนที่ เหมือนต้อง ต้องปรับสมดุล อ่า ไม่ได้ปรับแค่ภายนอกด้วย ปรับภายในด้วย ธาตุน้ำเนี่ยอยู่ข้างในร่างกายของเรา ธาตุดินคือเหมือนร่างกายของเรา เหมือนต้อง ช่วงนี้ต้องออกกำลังกายหรือเปล่า ต้องขับเคลื่อนร่างกาย ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะ ต้องรักษาสมดุลภายใน เหมือนว่าเราจะต้องมาปรับจักระกันใหม่เนาะ พี่หมอฝนก็จะอาจจะมีแฝงเรื่องจักระให้ทุกคนได้รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีทั้งหมดเจ็ดจักระนะคะ ในร่างกายของเราหากมันไม่สมดุลน่ะ ร่างกายของเราก็อาจจะเสียหาย อาจจะแสดงออกทั้งทางร่างกายและทางด้านจิตใจนะคะ เช่นจักระที่เราเรียกกันว่าจักระฐานรากหรือว่าจักระกุณฑลินีเนี่ย มันเป็นจักระของความมั่นคงในชีวิต เป็นรากฐาน เป็น ความรู้สึกที่เราจะรู้สึกว่าเราขาดแคลนหรือไม่ขาดแคลนได้รับความรักความอบอุ่นหรือไม่ได้รับความรักความอบอุ่นน่ะ ก็เป็นเริ่มต้นมาจากที่จักระฐานรากเนาะ ก็ ให้ทุกคนกลับมาดูแลร่างกายของตัวเอง กลับมา พัฒนาร่างกาย ฟื้นฟูร่างกายของตัวเองใหม่ แล้วก็ช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆ เยอะมากๆ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยขับของเสียภายในร่างกายของเราออกมาได้ แล้วเมื่อของเสียภายในร่างกายเรามีน้อย ตกค้างน้อย ร่างกายของเราก็จะดีขึ้น น้ำสามารถช่วยฮีลเราได้ตั้งแต่ลำคอลงมาถึงร่างกายจนพัฒนาไปถึงสมองเลยนะ ก็ขอให้ช่วงนี้ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ น้ำแร่น้ำน้ำที่มีวิตามินอะไรเงี้ย ดื่มไปเยอะๆ แล้วก็ กลับมาฟื้นฟูจิตใจด้วย ฟื้นฟูร่างกายด้วย ด้วยการปรับจักระ ขอให้ไปศึกษาข้อมูลจริงๆไปศึกษาข้อมูลที่ไหนก็ได้ ตามเว็บไซต์เยอะแยะหมดเลย ในเรื่องของจักระ ใช้หิน แต่ละสีตามจักระของแต่ละที่ในการฮีล ร่างกายในการฮีลจักระของตัวเองกันนะคะ ก็ ให้ปรับจักระของตัวเองให้ดี ปรับสมดุลร่างกายของตัวเองให้ดี เพราะว่ามันเป็นช่วงที่คุณใช้งานมันเยอะเกินไปและก่อนหน้านี้ มันถึงเวลาที่จักรวาลเบื้องบนว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องมาปรับจักระกันแล้ว ปรับร่างกายกันแล้ว พัฒนาร่างกายและพัฒนาจิตใจของคุณแล้ว อาอาจจะมีช่วงนี้นะคะ ทำบุญทำทานเยอะๆ แล้วก็แผ่เมตตาเยอะๆ มีสิ่งลี้ลับ สิ่งที่คุณมองไม่เห็น เขาต้องการบุญกุศลจากคุณ เขาต้องการให้คุณทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณนะคะ มันถึงเวลานั้นนะ มันถึงเวลาที่เขามาขอความช่วยเหลือของคุณ นั่นแปลว่าอะไร คุณมีความสามารถมากพอที่จะ ฟื้นฟูจิตใจของคุณจนสามารถแผ่ขยาย แล้วก็ แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาได้ เขา อยาก ให้คุณแผ่เมตตาให้กับเขา ให้คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขา แล้วเขาอาจจะ ได้รับ ผลบุญนั้นและทำให้เขาหมดทุกข์ณเวลานั้น บางทีการที่เขาหมดทุกข์ณเวลานั้น เขาอาจจะกลับมาตอบแทนสิ่งดีๆให้กับเราก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีจิตที่เมตตา มีจิตที่อยากส่งต่อพลังงานดีๆ ส่งต่อบุญกุศลที่ตัวเองได้ทำให้กับ พลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็นกันด้วยนะคะ ก็ มันถึงเวลาที่ เหมือนกับว่าถ้าคุณทำ ตรงนี้แล้วคุณมาเดินตามเส้นทางของพรสวรรค์ของคุณและมาปรับร่างกายเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องปรับทั้งพลังงานภายในพลังงานภายนอกแล้วมาดูกันแล้วต้องมาดูว่า อะไรที่เป็นงานของคุณอะไรที่เป็นพรสวรรค์ของคุณดึงมันขึ้นมาค่ะ ดึงมันขึ้นมามันถึงช่วงที่เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาต้องการให้คุณออกมา นำพรสวรรค์ของคุณออกมาออกมาใช้ออกมาใช้ออกมาใช้ให้กับทุกคนออกมาใช้ให้กับตัวคุณเอง อ่า ให้คุณ ดึงพลังงานหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่เป็นสิริมงคลต่อตัวคุณที่สามารถทำให้คุณดึงพรสวรรค์ที่ดีของคุณออกมาช่วยเหลือผู้คน ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันเป็นช่วงที่ ร่างกายของคุณอะเสื่อมถอยพลังงานจิตของคุณเสื่อมถอย แต่ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เพราะคุณมีคนคุ้มครอง คุณมีเทวดาที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ ไม่ต้องกลัวเลย เรื่องของ พลังงานที่มองไม่เห็นมิติที่มองไม่เห็น ถ้าเกิด คุณอะก็มีความสามารถนั้นเหมือนกันแหละ คุณก็มีความสามารถของการทำในสิ่งที่ ที่เป็นพลังงานที่คุณมองไม่เห็นเหมือนกัน ใครที่จะมาทำให้คุณ คุณก็รู้ทัน คุณก็ไม่มีใครมาทำอะไรให้กับคุณได้ เพราะคุณก็มีพลังงานนั้นเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะ คนที่ฝึกจิต ฝึกใจ ก็สามารถที่จะอ่านใจคนได้แหละ คนก็สามารถที่จะใช้พลังจิตในการเล่นแร่แปรธาตุกันได้แหละ ก็เป็นเรื่องปกติของคนที่ผ่านเข้ามาในแรนดอมวันนี้ เพราะพี่หมอฝนเห็นว่าเป็นคนที่กำลังฝึกจิตฝึกใจกันอยู่ ก็เดี๋ยวพี่หมอฝนขอเปิดไพ่ต่อว่าไพ่อยากเล่าเรื่องราวอะไรให้กับทุกคนฟังนะคะ อ่า อ่า มีไพ่หล่นลงมาเดี๋ยวพี่หมอฝนใช้เป็นใบแรกเลย อ่ะ โอเค อ่า เห็นไหม โอเค พี่หมอฝนเห็นแล้วว่าทำไมไพ่ปลุกเสกอันนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่แค่คุณมีตรงนั้นแหละ มันเป็น ถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยคุณแล้วอ่าเห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยคุณจริงๆ คือเหมือนก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปโดน อ่ะ ของมืดของดำหรือว่าพลังงานมืดเข้ามาครอบงำจิตใจคุณจนทำให้คุณเนี่ย ธาตุน้ำเสียหายธาตุดินเสียหายร่างกายย่ำแย่ สภาวะจิตใจ ย่ำแย่อ่าถึงเวลาฟื้นฟูแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเป็นไง นี่ผู้คุ้มครอง ผู้ดูแลคุณเขามาชี้ทางนี้ให้กับคุณและมันก็คงหมดเวรหมดกรรมแล้วแหละที่คุณนะ ได้ไปทำตรงนั้นได้คุณที่คุณได้ไปรับพลังงานนั้นมาเพราะว่าท่านมาแก้อาถรรพ์ให้กับคุณและท่านมาแก้พลังงานที่ไม่ดีพลังงานที่เกาะคุณ เนี่ย พลังงานของผีเร่ร่อนหรือว่าพลังงานพวกลมเพลมพัดที่ คุณได้ไปรับมาก่อนหน้านี้ อาจจะโดนจาก ใครก็แล้วแต่บางทีอาจจะบังเอิญไปเจอไปโดนเนี่ยน่ะมันถึงเวลาที่เขามาช่วยคุณ คุณจะได้ คุณถูกแก้ไขแล้ว บอกเลยเลยว่าคุณถูกแก้ไขแล้ว เขามาแก้ไขสิ่งนั้นให้คุณแล้ว คุณไม่โดนพลังงานมืดนั้นอีกต่อไป แต่ว่าคุณจะต้อง กลับมาฟื้นฟูพลังงานภายในพลังงานภายนอกของคุณกลับมาปรับร่างกายจิตใจใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันผ่านเรื่อง ที่มันเป็นพลังงานมืดมา จะไปพลังงานสว่างได้ดีก็จะต้องมากลับมาฟื้นฟูร่างกายปรับมาฟื้นฟูจิตใจกันใหม่อีกครั้งนะคะ มันถึงช่วงเวลาที่ดีแล้ว คุณกำลังจะได้เดินไปในทางที่ดีแล้ว คุณกำลังจะได้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับเงินรับทอง แล้วก็ได้เดินเส้นทางที่คุณรู้สึกสุขสบายสบายใจมากขึ้นเห็นไหมคะไพ่แคล้วคลาดปลอดภัยมาแล้ว ถึงเวลาแคล้วคลาดปลอดภัยมาแล้วนี่เขาบอกให้คุณเติมไฟแปลว่าอะไรธาตุน้ำเสียหายธาตุดินเสียหาย เติมไฟไปค่ะ เติมกำลังใจไปค่ะ เติมพลังงาน ที่ทำให้คุณมี passion มากขึ้น ที่ทำให้คุณกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ที่ทำให้คุณกระตือรือร้นใหม่อีกครั้ง เติมไฟไปให้กับชีวิตค่ะ เติมเป้าหมายไปให้กับชีวิตค่ะ คุณแคล้วคลาดปลอดภัยกับสิ่งที่ไม่ดีแล้วนะ ก็เดี๋ยวพี่หมอฝนขอเปิดไพ่อีกสักสามใบเพื่อปิดจบกับการอ่านพลังงานวันนี้ เหมือนพี่หมอฝนอ่านเร็วไหม ก็ พี่หมอฝนก็รู้สึกถึงพลังงานที่เขาอยากให้มาส่งต่อให้กับทุกๆคนที่เพิ่งผ่านเรื่องราวและต้องการอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูเนาะ อาจจะล้อกับ คลิปก่อนหน้านี้ที่เพิ่งจะผ่านเรื่องราว อันน่าปวดหัวมา ก็อาจจะเป็นพลังงานเดิมหรืออาจจะเป็นพลังงานใหม่ที่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญของการมาเจอคลิปนี้ ก็ขอให้ เอาไปปรับใช้ มันถึงเวลาที่จะต้องฟื้นฟูร่างกาย ฟื้นฟูจิตใจ ก็ต้องฟื้นฟูร่างกาย ฟื้นฟูจิตใจ ถึงเวลาจะต้องเติมไฟ ก็ต้องเติมไฟ เป็นไง นี่เห็นไหม ทั้งน้ำ ทั้งดิน ทั้งไฟขึ้นมาให้คุณได้ปรับเลย นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับแล้ว อ่า เห็นไหมคะ ไพ่จบสามใบสุดยอดมาก เมื่อไหร่ที่คุณปรับธาตุน้ำได้สมบูรณ์ คุณจะกลายเป็น คนที่ สดใสสวยงามและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ทุกๆคนต้องมองมาที่คุณค่ะ เพราะคุณไม่เหมือนใคร เพราะคุณมีพรสวรรค์เฉพาะตัว เพราะคุณมีความเป็นเอกในตัวคุณ และ พรสวรรค์ที่คุณกำลังจะได้รับนั้นมันจะมาในเวลาอันรวดเร็วค่ะ เงินทองที่คุณกำลังจะได้รับเส้นทางที่ดีที่คุณกำลังจะได้รับ มันจะมาในเวลาที่รวดเร็วมากๆ ต้องบอกว่ารวดเร็วมากๆ ถ้าคุณปรับสมดุลชีวิตของคุณได้ พี่หมอฝนแนะนำเรื่องการปรับจักระนะคะ ใช้หินก็ได้สโตนเนาะ ใช้สโตนในการหรือหินเนี่ยในการปรับจักระตามสีจักระขอให้ไปดูในเรื่องของจักระเนาะ ก็เดี๋ยวพี่หมอฝนอ่ะ ถ้าเกิด เหอะอนาคตพี่หมอฝนอาจจะเดี๋ยวพี่หมอฝนอาจจะทิ้งไลน์เอาไว้ให้ แอด ไปเพิ่มบ้านเขียวกันเพื่อที่จะ สอบถามกันก็ได้ว่าต้องปรับจักระอะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้พี่หมอฝน ก็ยังไม่ ได้เปิดช่องทางนั้น เดี๋ยวรอให้จังหวะดีๆ จังหวะที่พร้อม จังหวะที่ใช่กันก่อน แล้วก็ จะเปิดให้ปรึกษาได้ในเรื่องของจักระ ในเรื่องของการใช้หินในการปรับ ไวเบชั่นให้กับร่างกายนะคะ ถึงเวลาที่ความพยายามเป็นผล ความดีที่ทำมาจะส่งผล ความสามารถที่สร้างไว้จะส่งผล อะไรที่คุณทำไว้ในก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องราวดีๆ มันกำลังจะส่งผลดีให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณรับรู้ว่าทุกๆบุญกุศลที่คุณทำมันถูกการสะสมไว้เสมอ แม้ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงที่คุณจะพบเจอพลังงานมืดจนคุณไม่สามารถได้นำบุญกุศลออกมาใช้ได้ แต่มันผ่านไปแล้วค่ะ มันหมดเวลานั้นไปแล้ว เวลานั้นคุณได้ชดใช้ คุณได้ผ่านมันไปแล้ว มันผ่านเคราะห์กรรมอันนั้นแล้ว คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจนมาถึงเวลานี้แล้ว ก็ มันถึงเวลา นี่เป็นเวลาของการฟื้นฟู นี่เป็นเวลาของการเริ่มต้นใหม่ นี่เป็นเวลาของการเติมไฟให้กับชีวิต นี่เป็นเวลาของการปรับสมดุลร่างกาย สมดุลจิตใจใหม่อีกครั้ง เมื่อใดที่ธาตุน้ำของคุณสมบูรณ์ ร่างกายของคุณสมบูรณ์ จิตใจของคุณสมบูรณ์ เมื่อนั้นช่วงเวลาอันเลวร้ายก็จบไป แล้วเวลาดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ความพยายามเป็นผล ความ ดีส่งผลให้กับคุณแน่นอนค่ะ น้อมรับคำทำนาย กันไปนะคะ พี่หมอฝนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนผ่านเรื่องราวในชีวิตไปให้ได้ค่ะ ในเมื่อโลกนี้เป็นช่วงเวลาของการอยู่เพียงชั่วคราวก็ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความสุข ใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ ใช้ชีวิตเพื่อเกื้อกูลตนเองและผู้อื่นกันนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ ขอบคุณมากๆที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่อง Twin Guiding Light of the Soul นะคะ พี่หมอฝนขอบคุณมากๆค่ะ